วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม นายพุทธพร ปราโมท ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม นายฉัตรชัยโพคา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายกรวิทย์ สะประภัย รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายณัฐดนัย คงเพชรศักดิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ได้ดำเนินการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ระดับภาค ภาคกลาง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้ดำเนินงานศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ตามองค์ประกอบ สี่ ด้าน ได้แก่ องค์ประกอบที่ หนึ่ง สภาพทั่วไปของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร จัดตั้งอยู่ในสถานที่ตั้งที่เหมาะสม บริเวณด้านหน้าทางเข้าวิทยาลัย เลขที่ สอง ถนนเพชรเกษม ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มีพื้นที่ สิบสี่ ตารางเมตร โดยได้จัดสภาพแวดล้อมของศูนย์ให้มีที่ตั้งสำนักงาน มีป้ายชื่อศูนย์ มีพื้นที่รับลงทะเบียน พื้นที่ต้อนรับบริการ และพื้นที่ให้บริการประจำศูนย์ซ่อม บริการสร้างและบริการพัฒนาที่มีระเบียบเหมาะสม สะอาดและปลอดภัยในการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ สอง กระบวนการ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ได้เตรียมการโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจากส่วนกลางจำนวน สองแสน บาท และได้จัดทำโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ที่ผ่านการอนุมัติและบรรจุลงในแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน ระดับสถานศึกษา และระดับจังหวัด ตลอดจนมีการประชุม และนำผลการประชุมสรุปผลการดำเนินงานไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป ขั้นดำเนินงานองค์ประกอบภายในศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร มีป้ายแสดงแผนภูมิโครงสร้างการปฏิบัติงาน ป้ายแสดงรูปแบบขั้นตอนการดำเนินงาน มีรายการเครื่องมืออุปกรณ์ในพื้นที่บริการซ่อม ตลอดจนมีหลักสูตรฝึกอบรม อาชีพการจัดทำหน้ากากอนามัย และแผงกั้นโต๊ะรับประทานอาหาร โดยให้ครู บุคลากรของวิทยาลัย และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมฝึกอบรมอาชีพ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม มีการเตรียมความพร้อมและแผนการให้บริการนอกพื้นที่ และหน่วยงานภายนอกที่ขอความร่วมมือ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารนอกพื้นที่ โครงการนครปฐมพบประชาชน และโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ได้มีการประชาสัมพันธ์ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ผ่านเสียงตามสายภายในวิทยาลัย และนอกวิทยาลัย เพจ เฟซบุ๊ก งานประชาสัมพันธ์ อาร์ Radio ตลอดจนประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง ในกิจกรรมเข้าแถวของนักเรียนนักศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การรายงานผล ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ได้จัดทำรูปเล่มรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ที่มีความสมบูรณ์ครบถ้วน พร้อมทั้งได้มีการกรอกข้อมูลการดำเนินงาน ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ในเว็บไซต์ fix it center dot org มีภาพถ่ายในการประกอบการดำเนินงาน และมีหลักฐานการเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร รวมถึงมีหลักฐานการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ สี่ ผลสัมฤทธิ์ของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ผลสัมฤทธิ์เชิงปริมาณ สาขาวิชาที่ให้บริการซ่อม จำนวน เจ็ด สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างโลหะการ และสาขาวิชาช่างก่อสร้าง วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม มีการบริการสร้างอาชีพใหม่ โดยการฝึกอบรมอาชีพ จัดทำหน้ากากอนามัย และแผงกั้นโต๊ะรับประทานอาหาร โดยมีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมอาชีพ จำนวนกว่า หกสิบ คน นอกจากนั้นยังมีบริการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ซิงค์ล้างมือแบบใช้เท้าเหยียบ และอุโมงค์ฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากบริการซ่อมสร้าง และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้ว วิทยาลัยยังได้สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ในการจัดโครงการพัฒนาและยกระดับศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน และโครงการส่งเสริมต่อยอด เพิ่มมูลค่าอาชีพในชุมชน กับเทศบาลเมืองสามควายเผือก ผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม มีการประเมินผลการให้บริการที่มีคุณภาพ จากศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร โดยเก็บผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้ารับบริการ ซึ่งได้รับผลการประเมินความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด และประชาชนมีความรู้ในการสร้างอาชีพใหม่ การฝึกอบรมอาชีพ รวมถึงการบริการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่ร่วมกับชุมชนเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ โดยครูและนักเรียนนักศึกษา ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ได้จัดทำแบบฟอร์ม และตารางบัญชีการปฏิบัติงานของนักเรียนนักศึกษา ที่ได้รับมอบหมายในการซ่อมสร้างและพัฒนาต่อยอด รวมถึงครูผู้ดูแลการปฏิบัติงาน ทั้งนี้ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม เพื่อพัฒนาให้นักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ที่มีจิตอาสา มีทักษะในวิชาชีพที่เข้มข้น อันเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ความภาคภูมิใจในการให้บริการด้วยคุณภาพอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนตลอดไป สวัสดีค่ะ